จนเหลือสองหนึ่งเขาก็ยังรอดมาได้ โดเรมอนกับโดเรมีต่อยดีกันทั้งคู่ สู้เขา
ติวเตอร์มาบอล
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่มีแต่ความรุนแรงเปลี่ยนให้กลายเป็นมิตรภาพ ซ้ายมือรู้จักกันดี ชื่อ
บอลบาบูนครับ
บอลบูต่อยมากี่ครั้งแล้ว
ต่อยมารอบนี้รอบที่เจ็ดแล้วครับ
รอบที่เจ็ดไฟต์นี้เต็มที่ไหม
เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับ มารูดขวามือผมชื่อ
เดอะติวเตอร์เคซี่วอริเออร์
ครับผมต่อยมากี่ครั้งแล้ว
นี่ครั้งที่หก
ครั้งที่หกโอ้โหเบียดกันเลยนะฮะน่าสูสีกันเลยนะครับนะ ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกรังแก Fight Club Thailand เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้วนะครับหันหน้าหากันนะครับ จ้องตาครับ มีเวลาหนึ่งยกสามทีรู้กันดีนะครับ กติกาฟังผมคนเดียวนะฮะฟังผมคนเดียวนะ มาฟันยางมา กติกามวยสากล
เออปุ๊บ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 บอลบาบูน
พร้อม
เอาละครับคู่
คู่ยักษ์คู่
พร้อม
คู่รองสุดท้ายแล้วนะครับผม
พร้อม
เรามาดูมวยต่อยกันเดอะติวเตอร์กับบอลเบบู
บอลบาบูนนี่วันก่อนสองสองจนเหลือสองหนึ่งเขาก็ยังรอดมาได้
เอาแล้วครับหมีกิสลี่ครับหมีกิสลี่
นี่
โอ้ย
กริซลี่กับหมีขาว
โอ้ย
จะเป็นยังไง
เอาละครับเดอะติวเตอร์กับเดอะติวเตอร์
บอลสู้เขา อุ้ยอุ้ยบอลสู้เขาบอลอายุเป็นเพียงตัวเลขบอล อายุเป็นเพียงตัวเลขบอล
เอาว่ะคู่นี้เอาว่ะไอ้นี้โอ้
เฮ้ยมันเอาอ่ะคู่นี้
ย
เฮ้ยบอลสู้เขาบอล เดอะติวเตอร์สู้เขาเดอะติวเตอร์
อ้าว บอลบาบู
เดอะติวเตอร์สู้เขา เดอะติวเตอร์จับเข้าไปจับให้กริซลี่เข้าไป
เหนื่อยแทนเลย ยืนกันโอ้โห
แยก
ไม่ยอมถอยเลยครับ
แยก แยก
หมีกิสลี่ครับ
ตามไปทีไป
ผมนึกว่าโดเรมอนตีกัน
หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก ไปไฟ
ผมนึกว่าโดเรมอนมาตี
โอ้ยเดลมอนต่อยอะไรได้ขนาดนี้นี่ยังไม่พักต่อยเลยเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย
สุดยอดมากๆไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาเก็บกดมาทั้งคู่เลยครับผม
เห็นไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นี่
นี่หนักหน่วง
ใส่กันนะ
อุ้ย
ตอนมาโบทำไม
บอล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 สู้เขาบอล
โอ้ไม่เหนื่อยกันบ้างเหรอเนี่ยโอ้ยต่อยกันยังไม่หยุดเลยนะเนี่ย
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยบอล
สุดยอดแล้วครับเอาขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ
บาบุญบาบุญบาบุญขอเป็นตัวมือทั้งคู่หน่อย
ขอเสียงปรบมือ ติวเตอร์บาบูนติวเตอร์บาบูน
หายใจลึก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 
นี่ ติวเตอร์ติวเตอร์บาบุญ
หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก โอเคข้อ ไฟ
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
เดี๋ยวติวเตอร์ไปบอลบาบูนไป
สู้เขาสู้เขา
อ๋อแยกแยก
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก หายใจลึกหายใจลึก หายใจลึกหายใจลึก หายใจ
เหลือหนึ่ง
อีกนาที
ลึกหายใจลึก
หายใจก่อน
อีกนาทีบอล
หายใจลึก
หายใจลึกๆหายใจลึกๆทั้งคู่หายใจลึก
ผมว่าจะมากันนานจัง
หายใจลึกหายใจลึก
ๆโดเรมอนกับโดเรมี
ใจก่อนครับ
มา
ต่อยดีครับ
มา มา ไป
โดเรมอนกับโดเรมีต่อยดีกันทั้งคู่ สู้เขา
รับใจ
กริซลี่กับหมีขาว
ปรบมือเสียงเชียร์เลยครับปรบมือเสียงเชียร์หน่อยให้กำลังใจนักมวยของเรา
ขอเสียงตบมือทั้งคู่หน่อย
โอ้ยสุดยอด
ใจย่อยใจย่อย
ติวเตอร์มาบอลมา เหลือเวลา
ติวเตอร์ติวเตอร์สู้สู้
เหลือ เหลือเวลาอีกสามสิบวินาที
แยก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 หายใจลึกหายใจลึก
อีกสามสิบวิ
กอง
หายใจลึก
หายใจหน่อย
เชียร์ฝั่งติวเตอร์อยู่ไหนกองเชียร์ติวเตอร์อยู่ไหนเสียงให้ติวเตอร์หน่อย
หายใจลึกหายใจลึก หายใจลึก สามสิบวิสามสิบวิ
ให้เวลาหายใจหน่อยนะให้เวลาหายใจแป๊บนึงก่อน
หายใจลึก
วันนี้ผมจับเวลาพลาดไปนิด
หายใจลึก
ไอ้
หายใจลึกหายใจลึก
ปัญญางจำเป็นต้องใส่ป่ะ
หายใจลึกเลยหายใจลึกเลย
ปัญญางต้องต้องใส่นะต้องใส่
หายใจลึกหายใจลึก
ถือว่า
ใส่ใส่ใส่สามสิบวิสุดท้าย
เออครับ หายใจหน่อยครับ
หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก หายใจลึก พร้อมสามสิบวิสุดท้าย
สามสิบวิสุดท้าย
ไฟ
ไอ้
สามสิบวิสุดท้ายสู้เขา บาบูนบาบูนติวเตอร์สู้เขาติวเตอร์ติวเตอร์สู้เขา อายุเป็นเพียงตัวเลข
อีกยี่สิบวินะครับอีกยี่สิบวิ
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
ยี่สิบวิสุดท้าย โอ้ยใส่กันมันใส่กันไม่ยั้งคู่นี้
สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
สิบวิเว้ย
สุดท้ายสู้ไปบอลเร็วบอล
สุดท้ายสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
บอล
ห้าสี่
สาม
สามสองหนึ่ง
สอง หมดเวลา ขอเสียงตบมือทั้งคู่หน่อย
โอ้
ต่อยเสร็จก็ขอโทษขอโพยกันนะครับน้ำใจแห่งนักกีฬา
โอ้ ออกมาตั้งแต่ต้นเกมยันจบเลยครับสุดยอด
โอ้
มาฝากอะไรถึงกล้องหน่อยแล้วฝากอะไรถึงกล้องหน่อยฝากอะไรถึงกล้องเลย
รอบนี้แม่งโคตรมัน ไอสัตว์โคตรเหนื่อยเฮีย
บอล โอเคครับผม
โอเคครับต่อไปก็จะเป็นคู่สุดท้าย
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบฟัง
ขอขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ดีแคทลอน พระรามสอง
They call me a god. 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 Let's go.